เมื่อศศินและเจ้าแสนแก้วติดอยู่ในกระท่อมหลังน้อยด้วยกัน แถมยังมีเสื้อผ้าและที่นอนให้พร้อมสำหรับคู่รักข้าวใหม่ปลามัน แต่ทั้งศศินและเจ้าแสนแก้วยังไม่รู้หัวใจของตัวเองเลยว่าต่างแอบมีใจให้กันอยู่ลึกๆ ศศินที่รู้สึกหวั่นไหวเมื่อได้อยู่ใกล้ชิดกับเจ้าแสนแก้วก็เผลอแสดงความรู้สึกออกมา เมื่อทั้งคู่ต่างสบตากันราวกับคนที่กำลังตกหลุมรักกัน จนสุดท้ายศศินก็ไม่อาจต้านทานหัวใจตัวเองได้ เป็นฝ่ายค่อยๆโน้มตัวลงไปเข้าไปหาบรรจงจูบเจ้าแสนแก้วอย่างอ่อนโยน วินาทีนั้นเจ้าแสนแก้วก็เผลอเคลิบเคลิ้มปล่อยอารมณ์ไปตามความรู้สึกของหัวใจตัวเองที่มีใจให้กับศศินเช่นกัน ริมฝีปากประสานกันอย่างนุ่มนวลหวานละมุนเมื่อได้ริมรสจูบของกันและกัน ต่างฝ่ายต่างรับรู้ถึงสัมผัสอันเร่าร้อน แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หัวใจของทั้งคู่เต้นแรงมาก ก่อนที่เจ้าแสนแก้วจะค่อยๆถอนจูบออกมา เพื่อหักห้ามใจตัวเองเอาไว้ ไม่ให้เลยเถิดไปมากกว่านี้ เพราะสงสารน้องปิ่น น้องปิ่นเป็นคนดี ไม่ได้ทำผิดอะไร จะมาทำแบบนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นชู้แทงข้างหลังน้องปิ่น ศศินก็พยายามเข้าใจเจ้าแสนแก้ว เพราะรู้ว่ามันเร็วเกินไปที่จะทำเรื่องแบบนี้ จึงต้องยอมหักห้ามใจตัวเองเช่นกัน แล้วทั้งคู่ก็ต่างไปหยิบเสื้อผ้าของตัวเองมาใส่ตามปกติ แต่ที่ไม่ปกติ เพราะทั้งคู่ต่างเขินอายที่เผลอทำอะไรกันไปก่อนหน้านี้ และศศินก็พาเจ้าแสนแก้วออกมาข้างนอก ยามค่ำคืน ศศินเข้าไปโอบไหล่เจ้าแสนแก้ว นั่งชมจันทร์ด้วยกันในค่ำคืนที่ดูงดงามเหลือเกิน เหมือนความรักของทั้งคู่ที่มีให้กัน ทั้งคู่ต่างรู้ใจกันว่าต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีต่อกัน และยิ้มให้กันอย่างมีความสุข ราวกับคู่รักที่เพิ่งมาออกเดทด้วยกันเป็นครั้งแรก ก่อนที่ศศินจะบอกความในใจกับเจ้าแสนแก้วไปว่า ผมชอบคุณ ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้เราได้อยู่ด้วยกัน เจ้าแสนแก้วมองตาศศินอย่างมีความหวังที่เขาจะได้ใช้ชีวิตของตัวเองได้ทำตามหัวใจของตัวเองบ้าง เพราะศศินคือคนที่เขาตามหาและเฝ้ารอมานานแสนนาน เขาแอบดีใจอยู่ลึกๆ ที่มีความรักอยู่เคียงข้างแบบนี้ แต่ก็ไม่อาจบอกความรู้สึกที่มีออกไปได้ โดยไม่รู้เลยว่าเจ้าก่ำฟ้าที่เป็นห่วงกำลังตามหาอยู่ ในขณะที่คำสูออกไปหาเรือของชาวประมงมาได้ ก็รีบส่งข่าวบอกเจ้าก่ำฟ้าให้พากันออกตามหาเจ้าแสนแก้วที่กลางทะเล ในยามค่ำคืนด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดมาก เพราะเป็นกังวลกลัวว่าเจ้าแสนแก้วจะตกอยู่ในอันตราย และยิ่งเมื่อรู้ว่าไปกับศศินด้วยแล้ว ก็ยิ่งไม่วางใจหนักกว่าเดิมอีก กลัวว่าเจ้าแสนแก้วจะตกล่องป่องชิ้นกับศศิน แล้วมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ที่พวกเขาพยายามปกปิดความลับนี้เอาไว้ เมื่อคำสู่กับเจ้าก่ำฟ้านั่งเรือออกไปตามหาเจ้าแสนแก้วแต่สุดท้ายก็หาไม่พบทำให้เจ้าก่ำฟ้ายิ่งร้อนใจไปกันใหญ่แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะกลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นจนถึงรุ่งเช้าที่ปิ่นออกมาหาเจ้าแสนแก้วแต่กลับพบเจ้าก่ำฟ้าที่บอกว่าเจ้าแสนแก้วหายตัวไปตั้งแต่เมื่อคืนหายไปพร้อมกับศศินด้วยซึ่งตอนนี้ก็ยังหาตัวทั้งคู่ไม่พบทำเอาปิ่นเริ่มกังวลใจกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับทั้งคู่จังหวะนั้นเองคำสู่ได้เดินมาบอกกับเจ้าก่ำฟ้าไปว่ามีชาวประมงที่เพิ่งกลับเข้าฝั่งและเขาก็เห็นควันที่ตรงชายหาดเป็นไปได้ว่าเจ้าน้อยกับคุณศศินน่าจะไปหลบอยู่ที่นั่นขอรับ เจ้าก่ำฟ้าจึงบอกไปว่าหาเรือไปที่เกาะนั่นเดี๋ยวนี้ฉันจะตามไปลากแสนแก้วกลับมาให้ได้ ครับเจ้า คำสูเมื่อได้ฟังก็รีบรับคำเจ้าก่ำฟ้าโดยเร็วและรีบไปหาเรือมาให้อย่างไวและพากันขึ้นเรือไปกับเจ้าก่ำฟ้าออกไปตามหาเจ้าแสนแก้วกับศศิน แต่สุดท้ายก็ไม่พบอยู่ดีเพราะเจ้าแสนแก้วกับศศินได้ขออาศัยติดเรือของชาวประมงมาขึ้นฝั่งจนได้ศศินพยายามคาดคั้นถามเจ้าแสนแก้วเพื่อหวังให้เผยความในใจออกมาแต่เจ้าแสนแก้วก็พยายามหลบเลี่ยงที่จะไม่พูดความรู้สึกออกไปศศินจึงตัดสินใจบอกไปว่าผมชอบคุณผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ผมอยากปกป้องคุณอยากอยู่ข้างๆคุณและคุณรู้สึกยังไงกับผมเจ้าแสนแก้วที่ได้ฟังก็นิ่งไปพอไม่กล้าบอกความรู้สึกที่มีอยู่ในใจออกไปว่าเขาเองก็ชอบศศินเช่นกัน เมื่อเจ้าก่ำฟ้ารู้ว่าเจ้าแสนแก้วมีใจกับศศินพี่ชายของว่าที่เจ้าสาวอย่างปิ่นก็เกิดความไม่พอใจอย่างมากจึงพยายามตอกย้ำไปว่าแกคิดว่าแกจะรักกับเพศเดียวกันได้อย่างนั้นเหรอคิดว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะชื่นชมกับความรักของแกงั้นเหรอแกจะกลายเป็นตัวตลกให้คนทั้งเมืองเขาหัวเราะเยาะใส่เจ้าแสนแก้วที่ได้ฟังที่เจ้าพ่อพูดออกมาแบบนี้ก็ยิ่งเจ็บปวดเพราะเจ้าพ่อไม่เคยยอมรับและเข้าใจความรู้สึกของเขาเลยมีแต่จะทำให้ทุกข์ใจและขัดขวางความรักของเขากับศศินอีกด้วยแต่ถึงอย่างไรเขาก็จะขอสู้เพื่อความรักสักครั้ง เพราะรู้ว่าศศินรักเขาและจะยอมทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเขาและจะทำให้เราได้อยู่ด้วยกันให้ได้ เมื่อเจ้าแสนแก้วรู้ว่าท่านพ่อไม่ยอมปล่อยให้เขาได้สมหวังในความรักกับศศินเขาจึงหนีมาหาศศินเพื่อบอกให้ดูว่าต่อให้พูดยังไง ท่านพ่อก็ไม่ยอมรับในความรักเพศเดียวกันของเราศศินที่ได้ยินแบบนี้ก็ยิ่งเป็นห่วงความรู้สึกของเจ้าแสนแก้วเป็นอย่างมากที่ถูกเจ้าก่ำฟ้ากีดกั้นความรักแบบนี้ศศินจึงเข้าไปกอดปลอบใจเจ้าแสนแก้วที่กำลังเสียใจและทุกข์หนักที่จะต้องแต่งงานกับน้องปิ่นคนที่ไม่ได้รักเลยสักนิดในขณะที่น้องปิ่นก็เริ่มมั่นใจแล้วว่าเจ้าแสนแก้วที่ก่อนหน้านี้ดูเป็นทุกข์กับอะไรสักอย่างที่พยายามปกปิดมันเอาไว้ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าเจ้าแสนแก้วไม่อยากแต่งงานกับเธอเพราะดันมีใจให้กับพี่ศศินนั่นเอง ปิ่นจึงบุกเข้าไปหาพี่ศศินที่บ้านจนได้เห็นตามตาว่าทั้งคู่กำลังกอดพอดรักกันอยู่ทำเอาทั้งสองคนต่างตกใจที่ปิ่นรู้ความจริงเข้าแล้วศศินและเจ้าแสนแก้วพยายามจะอธิบายความจริงแต่ดูเหมือนว่าปิ่นจะเสียใจและผิดหวังมากเหมือนถูกคนที่รักและไว้ใจทั้งสองคนหักหลังเธอเลยพานตบหน้าศศินเข้าไปอย่างแรงเพราะปิ่นเคยบอกศศินเอาไว้ว่าพี่ศศินจะเป็นคนสุดท้ายที่ทำให้ปิ่นเสียใจและในที่สุดเมื่อความจริงเปิดเผยปิ่นก็ต้องเสียใจเพราะพี่ศศินจริงๆเธอร่ำไห้พรั่งพรูทั้งน้ำตาด้วยความเจ็บปวดบอกไปว่าพวกพี่คิดว่าปิ่นโง่มากเลยใช่ไหมที่ไม่รู้ว่าพวกพี่ทั้งสองคนรักกันที่พี่แสนแก้วต้องทุกข์ใจเป็นเพราะไม่อยากแต่งงานกับปิ่นแต่ไม่ยอมบอกความจริงกับปิ่นทำแบบนี้พวกพี่กำลังร่วมมือกันฆ่าปิ่นอย่างเลือดเย็น เจ้าแสนแก้วเอ่ยขอโทษที่ไม่กล้าบอกความจริงกับปิ่นเรื่องที่เขาชอบเพศเดียวกันปิ่นที่รับไม่ได้ที่จะต้องสูญเสียคนที่เธอรักไปให้กับพี่ชายของเธอจึงได้แต่เสียใจวิ่งหนีออกไปอย่างคนอกหักและเจ็บปวดใจเหลือเกินแต่ถึงอย่างไรแม้ปิ่นจะรู้ว่าเจ้าแสนแก้วจะไม่ชอบผู้หญิงเธอก็ไม่สนใจยังไงเธอก็จะรักเจ้าแสนแก้วต่อไปและจะแต่งงานกับเจ้าแสนแก้วเหมือนเดิม เมื่อศศินได้บอกความจริงกับเพื่อนสนิททั้งสองคนว่าเขารักเจ้าแสนแก้วเพื่อนอย่างสัญญาและมิ่งมิตรจึงพร้อมใจกันมาช่วยเกลี้ยกล่อมให้ปิ่นยอมรับความจริงโดยสัญญาได้ทำทีขอร้องปิ่นไปว่าปล่อยพี่ศศินกับเจ้าแสนแก้วไปเถอะปิ่นที่ได้ฟังก็เสียใจร้องไห้ออกมาย้อนถามด้วยความเจ็บใจไปว่ามีแต่คนเห็นใจพี่ศศินแต่ไม่มีใครเห็นใจปิ่นบ้างเลยว่าปิ่นต้องอับอายเสียใจและเจ็บปวดมากแค่ไหนที่ต้องปล่อยให้คนที่ปิ่นรักไปลงเอยกับพี่ชายของตัวเองทำไมพวกพี่ถึงได้ใจร้ายกับปิ่นแบบนี้ปิ่นยังคงไม่ยอมปล่อยให้เจ้าแสนแก้วไปรักกับพี่ศศินเด็ดขาดเธอจะต้องได้แต่งงานกับเจ้าแสนแก้วตามที่เจ้าก่ำฟ้าเคยประกาศเอาไว้แม้จะรู้ว่าเจ้าแสนแก้วไม่เคยมีเธออยู่ในหัวใจเลยก็ตาม แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องรอติดตามนะครับหากคลิปนี้ผิดพลาดอะไรไปผมต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ